สวัสดีค่ะมื้อนี้แม่นาวาพากินหยังกะแซ่บกินหยังกะแซ่บมื้อนี้สิพากิน แกงเห็ดพี่น้องโซซุมซวงมื้อนี้ จักสิกินข้าวกับหยังแต่ละมื้อแต่ละเว้น อืม ข้าวเที่ยงพี่น้อง อืม ก็ข้าวเหนียว สดร้อนๆพี่น้อง อืม แซ่บอยู่ อืม ประมาณนี้พี่น้อง อืม แกงเห็ดแต่ว่ากินกับผักได้เลยพี่น้อง มันกรอบ อืม มาเด้อข้าวเที่ยงเป็นข้าวแลงอีกแล้ว แม่นาวาปล่อยให้มันเย็นก่อนจัง มันจะสิลวกปากพี่น้อง เห็ดฟางจ้า เห็ดเฟืองถ้ามันห่อนแห้งเนี่ยถ้ากัดเข้าไปเนี่ย น้ำมันจะแตกใส่ปากพี่น้อง ปล่อยให้มันเย็นสักคราวก่อน แกงเห็ด กินกับผักสดพี่น้อง เราจะข้าวแซ่บเข้ามากินไปโลด สดซวงๆพี่น้อง มาเด้อกินข้าวกับแม่นะวะ เพราะว่าแม่นาวากินหยังกะแซ่บกินหยังกะแซ่บพี่น้องช่วงนี้ มาถึงหลายโลแล้ว แกงเห็ดรวมพี่น้อง มันจะกังตั้งกล้องได้ เห็ดเย็นนะพี่น้อง สับคือเก่า มาเด้อ พี่น้องผู้ใดบ่อยากกินข้าวมาเบิ่งแม่นะว่าอาจสิหิวข้าวก็ได้พี่น้อง ผักก็สดสด สดสวงสดสวงพี่น้อง แต่ละมื้อแต่ละเว็นได้กินหยังก่อน อ่ะมากินเด้อ มากินน้ำบ่ เพิ่นมาอยากออกกล้องพี่น้อง แม่ว่าได้กินผู้เดียวติ ให้แม่นอยู่บ้าน ได้กินเห็ดเลยแหละพี่น้อง เห็ดดินเห็ดเพิงเห็ด ละโงกแล้วพี่น้องเอ้ยบ่ได้ไปกลับบ้าน ให้แม่ได้กลับบ้านได้กินเห็ดเขายังวะ ผู้ใดกินข้าวบ่แซ่บก็มาเบิ่งช่องแม่นาวาเด้อแม่นาวาสิพากินข้าว แป๊บเดียวก็อิ่มแล้วพี่น้องมันหิวแห้ง หิวแห้งกินแป๊บเดียวก็อิ่ม เลยข้าวเหนียวหมดเครื่องห่อ แป๊บเดียวอิ่มเลยพี่น้องเอ้ยไปเลย แม่นาวาบ่ได้แกงเองหรอกพี่น้อง อยู่สองคนซื้อเอาตลาดเอา น้องนาวาอยู่อะก็เฮ็ดกับข้าวอยู่พี่น้อง แม่นาวาอะ เฮ็ดกับข้าวก็เฮ็ดเป็นบางอย่างพี่น้อง ถ้าสิถ้าเป็นส้มบักหุ่งนี่ก็ตำเองอยู่พี่น้อง มันจั่งส่วงมันจั่งแซ่บ รสเราแบบกินรสใดก็ จัดเลยพี่น้อง ตำเอง เริ่มเย็นแล้ว ตอนร้อนๆเนี่ยซดส่วงส่วงพี่น้อง โอ้ยเห็นแกงเห็ดอ่อน คิดฮอดบ้านพี่น้องเอ้ย อืม บ้านเราพวกเห็ดระโงกเห็ดดินเห็ดแดงเห็ด อีตันเห็ดอิหยังอีกอะ กำลังออกพี่น้องอืมว่ามาล่ะ อยาก เห็นหลายๆคนลงไอ้เฮ็ดแกงเห็ดแม่นาวากะกลืนน้ำลายอยู่เด้อพี่น้อง <laughs> อยากก็อยากคิดฮอดบ้านก็คิดฮอดบ้านพี่น้องเอ้ย อืม เริ่มตึงแล้วพี่น้องอยาก อยากกินข้าวแห้งตอนแรก กินข้าวเหนียวห่อห้าบาท ยังไม่หมดอยู่เริ่มอิ่มแล้ว อืม เป็นเมนูวันแรก เมนู วันแม่ อีกเมนูหนึ่งพี่น้อง แกงเห็ดว่าซ่าน เมนูวันแม่ กินแกงเห็ดแล้วก็สิโทรหาลูกชายก่อน เพิ่นว่าสิมีหยังให้แม่บุนี่เพิ่นว่า ตอนคืนโทรมา ทำอะไรให้แม่ดีนะเพิ่นว่า แซ่บๆสดส่วงๆพี่น้อง ตัวนี้ก็เป็นเมนูเพื่อสุขภาพกันได้พี่น้อง มีแต่เห็ดกับผัก อืม อืม แซ่บๆพี่น้อง โอ้ยอิ่มละบัดนี้พี่น้อง สำหรับ เมนูวันแม่อีกเมนูหนึ่งก็คือ แกงเห็ดรวมจ้า สำหรับผู้ใดอยากให้แม่นาวากินหยังให้เบิ่งอีกก็ คอมเมนต์ลงมาเยอะๆนะคะ แม่นาวาก็สิไปหาสรรหาแนวมากินให้เบิ่งให้พี่น้องอยากกินข้าวนำนะพี่น้อง ไผว่าอยากกินข้าวมาเบิ่งแม่นาวาอาจสิหิวหรือว่าได้ไอเดียเมนู กินคือแม่นาวาก็น่ามื้อนี้ประมาณนี้พี่น้อง ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แม่นาวานำเด้อจ้า สำหรับมื้อนี้ ต้องสวัสดีค่ะ ไปค่ะ